Apple เปิดตัว Product ใหม่นะครับ iPhone 16e จุดขายที่ Apple บอกไว้ก็คือเป็นความสบายกระเป๋าเนาะถามว่าสบายไหมสองร้อย เหรียญก็โอเคอยู่ ถ้าในไทยก็คือ เจ็ดพัน ใช่ไหมส่วนต่าง สิบหก ธรรมดากับ สิบหก อี ดูสเปคก็เข้าจากการเปิดตัวแล้วเนี่ย เออ iPhone 16e มันก็โอเคอยู่นะขนาดก็พอดี กล้องก็กำลังน่ารัก ราคาก็น่ารักด้วย แล้วมันมีอะไรแตกต่าง คลิปนี้เดี๋ยวจินจะมารวบรวมข้อมูลทั้งหมดของ iPhone 16e ทั้งข้อดีข้อเสียเพื่อให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
You look into my eyes and felt a feeling.
โอเค ในแง่ของการออกแบบก่อนเนาะ ถ้าเกิดเป็น iPhone SE อ่ะ มันจะเป็นทรงเดิม ทรงคลาสสิก เป็นขอบโค้งอยู่ใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ iPhone 16e เนี่ย เป็นขอบแบนนะครับ ไม่มีปุ่มโฮมแล้วด้วย ตัว body ของ iPhone สิบสี่ เนี่ยแหละ เปลี่ยนให้มันดูทันสมัย เรียบหรูดู glam มากขึ้น นี่ด้านหลังนะ ประเภทเดียวกับตัว iPhone สิบหก ปกติ แต่ว่าถ้าเกิดเอามือลองไปลูบๆดูใช่ไหม เราจะรู้สึกว่าพื้นหลัง texture มันดูดีกว่า มันดูเนียนมือกว่า อันนี้ต้องไปลองถูเองนะจะรู้สึกว่ามันทำดูสบายมือมากๆเลย ถึงเวลาเราก็คงใส่เคสกันอยู่ดีนะครับ จุดเด่นคือเอาปุ่มโฮมออกไปแล้วนะ เพราะเอาปุ่มโฮมออกไปเนี่ย คนที่เคยใช้ SE มาก่อน เคยใช้ iPhone รุ่นเก่าอันนั้นที่มีปุ่มโฮมก็จะไม่ค่อยชินกันเป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะหลายคนยังรู้สึกว่าอยากให้มีปุ่มโฮมอยู่ บางคนก็ยังชอบปุ่มโฮมอยู่ มันก็ต้องเปลี่ยนตามยุคเนาะ ปัจจุบันเนี่ยพอเอาปุ่มโฮมออกไปใช่ไหมหน้าจอเดิมมันจะอยู่ที่ สี่จุดหก ก็ขยายขึ้นเป็น หกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่ง จะเป็นไซส์เดียวกับตัว iPhone สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ซึ่งไซส์มาตรฐาน แต่เดิมมันยังเป็น LCD ธรรมดาได้อัพเป็น OLED ภาพก็จะคมชัดขึ้น ความ contrast สีสันต่างๆ ก็จะคมขึ้นด้วย ความละเอียดเดิมนะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่คูณเจ็ดร้อยห้าสิบ พิกเซลเนาะ ที่ สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ อัพไปเป็น สองห้าสามสองคูณหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ พิกเซลที่ หกร้อยสี่สิบ พี พี ไอ ความสว่างเพิ่มขึ้น iPhone SE เนี่ย หกร้อยยี่สิบห้า nit ก็เพิ่มเป็น แปดร้อย nit ก็เทียบเท่าได้กับตัวรุ่น iPhone สิบสาม สิบสี่ แต่ก็อาจจะยังไม่เท่าตัวรุ่นปัจจุบันนะ รุ่นปัจจุบันเนี่ยไปได้ถึง สองพัน เลย แล้วก็ไม่มีโปรโมชั่นให้ ทีนี้ Apple ยัดปุ่ม Action มาให้ด้วยนะสำหรับคนที่งงกับปุ่ม Home ไม่อยู่แล้วมีปุ่ม Action เพิ่มเข้ามา จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพิ่ม Face ไอ ดี มา เพราะว่าพอไม่มีปุ่ม Home เนี่ยมันไม่สามารถใช้สแกน fingerprint ได้ใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นสแกนใบหน้าแทน เรียกว่าคนที่เคยใช้ SE ก็ต้องปรับเยอะเลย ต่อมานะครับผมเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องชิปนั่นเองก็ประมวลผลนะครับของ iPhone 16e เนี่ยใช้เป็นชิป เอ สิบแปด Bionic เป็นชิปเดียวกันกับตัว iPhone สิบหก นะครับรุ่นปัจจุบันเลยนะครับแต่เดิมเนี่ยถ้าเป็น SE จะใช้เป็น เอ สิบห้า Bionic ซี พี ยู จี พี ยู เนี่ยจริงๆเท่าเดิมนะก็คือ ซี พี ยู หก จี พี ยู สี่ แล้วก็ Neural Engine สิบหก Core สรุปก็คืออัพแต่ชิปให้ ดังนั้นเนี่ยตัวชิปที่อัพนี่มันก็จะไปเพิ่มด้านพลังงานนะเพราะว่าแบตตัวใหม่อึดมาก เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งประมวลผลประสิทธิภาพการใช้งานกราฟิกต่างๆเนี่ยจริงๆก็จะยังไม่ลื่นไหลเท่ากับ iPhone สิบหก นะครับ อย่างน้อยก็ยังได้รองรับ Apple Intelligence ด้วย ต่อมานะครับผมด้านการใช้งานเนาะไม่มี Dynamic Island นะครับ แต่จริงๆไม่มีก็ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่ามี Dynamic Island มาเนี่ยกิน frame rate ต่อมาไม่ว่าเราจะซื้อมือถือรุ่นอะไร เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่คือเรื่องกล้องนั่นเอง เมื่อก่อนเข้าร้านกล้องยังไม่ถามเรื่องสเปคกล้องขนาดนี้เลย ที่เราเห็นจากตาเปล่ากันเลยนะ เราจะรู้ว่ากล้องของ iPhone 16e เนี่ยก็เป็นกล้องเดี่ยวเช่นเดียวกับตัว SE สาม แต่ว่าขนาดกล้องต่างกันมาก กล้องใหญ่กว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็ Apple เคลมว่าเป็น two in one ที่ สี่สิบแปด ล้าน โดยตัวเลขเนี่ยเท่ากับตัว iPhone สิบหก ถ้าเอาไปถ่ายจริงอ่ะไม่มีเซ็นเซอร์ตัวช่วยหลาย ๆ ตัวที่มา support การถ่ายรูปเนาะ ดังนั้นเนี่ยถึงจะได้ สี่ สี่สิบแปด ล้านก็จริง แต่ว่าเซนเซอร์การโฟกัสต่างๆเนี่ยไม่มีมาให้ แล้วก็อัพ Smart ดี เอส อาร์ ห้า ให้นะแล้วยังสามารถถ่ายวีดีโอเนาะได้สูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per second ก็ถือว่าดีมากนะแต่ว่าไม่มี dynamic ไม่มีการสั่นนะครับ ไม่มีโหมด action แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขจุดโฟกัสหลังจากที่เราถ่ายไปแล้วได้ iPhone สิบหก ก็จริงเนาะแต่ว่าเซนเซอร์แต่ละตัวเนี่ยเล็กกว่ามากนะครับ ดังนั้นเนี่ยความละเอียดของกล้องเนี่ยเมื่อซูมดูระยะหลังจะรู้สึกว่าแตกต่างกัน ไม่มีเซนเซอร์ตรวจจับการสั่นไหว optical sensor มาให้ ดังนั้นเนี่ยเราใช้งานถ่ายวีดีโอจะรู้สึกได้ถึงความสั่นไหวแบบชัดเจนมากๆจริงๆแล้วระบบป้องกันการสั่นไหวเนี่ยมันไม่ใช่ของใหม่เลยนะ มีมาตั้งแต่ iPhone สิบสาม แล้ว แล้วก็มีต่อเนื่องมานะครับ มันช่วยให้เราเนี่ยโฟกัสภาพได้ดีขึ้น ภาพคมชัดขึ้น แล้วก็ถ่ายวีดีโอได้ลื่นไหลด้วย ก็จะขัดใจแค่เรื่องนี้แหละเราคนที่ใช้กล้องถ่ายไวๆหยิบขึ้นมาถ่ายอย่างรวดเร็ว มีโอกาสที่จะภาพเบลอภาพไม่ชัดโฟกัสแสงไม่ได้ ตัวชิปโฟกัสเนี่ยจะเป็นคนละรุ่นกันเซนเซอร์ macro เนี่ยมันอยู่ในกล้อง ultra wide เนาะ iPhone สิบหก อี เนี่ยมีให้กล้องเดียวดังนั้นก็เลยจะไม่มี macro ด้วย โดยสรุปใครที่ชอบสายถ่ายรูปถ่ายวีดีโอต่างๆเนี่ยข้าม iPhone สิบหก อี ไปก่อนนะ เพราะว่ากล้องต่างๆเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ต่อมามาดูเรื่องความจุบ้าง ตัวความจุเดิมเนี่ย เอส อี สามเนาะได้ความจุที่ หกสิบสี่ จิก iPhone สิบหก อี เนี่ยอัพขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่เลยนะสำหรับทั้ง iPhone แล้วก็ iPad ดังนั้นเนี่ยต่อไปนี้เราก็จะไม่เห็นทั้ง iPhone หรือ iPad เนี่ยที่มีความจุต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกอีกต่อไปแล้วนะครับ iPhone สิบหก อี นะมาพร้อมกับตัวโมเด็ม ซี วัน ตัวเนี้ยเพิ่มมาใหม่ล่าสุดของ Apple นะช่วยประหยัดพลังงานได้สูงสุดเท่าที่เคยมีมา แต่ว่าไม่รองรับ ห้า จี เอ็ม เอ็ม Wave เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ท่ามกลางคลื่นมหาชน หรือว่ามีการใช้งานแน่นหนาเนี่ยคลื่นก็อาจจะไม่ได้แรงเท่านะครับ ต่อมา iPhone สิบหก อี นะครับผมมีชั่วโมงการใช้แบตเตอรี่ที่สูงจนน่าตกใจเลยนะครับผมก็คืออย่าง iPhone สิบหก เนี่ยได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยแต่ว่า iPhone สิบหก อี อ่ะใช้ได้ถึง ยี่สิบหก ชั่วโมงซึ่งมากกว่า สี่ ชั่วโมงเลย อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่า Apple ใช้วิธีการอะไรเนาะแต่อย่างน้อยตัวชิปมีผลแล้วก็ขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเอาจริงก็เกิน ยี่สิบสี่ ผมว่ามันก็เหลือมากนะต่อมาเรื่อง Cinematic สิบหก อี เนี่ยจะเป็นกระจกเซรามิกเหมือนกับตัวรุ่นแรกด้านหน้าเครื่องเท่านั้นก็อาจจะไม่ได้แข็งเท่ารุ่นปัจจุบันก็ใส่เคสด้วย ต่อมานะครับผมจอแสดงผลเนาะเป็น Super Retina ดี เอ็กซ์ อาร์ เท่ากับรุ่นอื่นนะแต่ว่าความสว่างจะไม่เท่ากันอย่าง iPhone สิบหก อี เนี่ยจะได้ที่ แปดร้อย nit แต่ว่า iPhone สิบหก ธรรมดาจะได้ที่ หนึ่งพัน nit Red Brightness เอช ดี อาร์ เนี่ยปกติ หนึ่งพันสองร้อย nit เนาะแต่ว่า iPhone สิบหก เนี่ยจะได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย nit แล้วก็กลางแจ้งได้ สองพัน nit โดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเกิดว่าไปสู้กันกลางแจ้งเนี่ยก็จะเห็นผลชัดเจนว่า iPhone สิบหก อี เนี่ยจอก็จะมืดกว่าจะทำงานได้ยากกว่าต่อมานะครับไม่มี Second Generation Bandwidth Chip เนาะตัวเนี้ยมันทำให้ความแม่นยำในการค้นหาเพิ่มขึ้น ก็ทำให้ตัว iPhone สิบหก อี เนี่ยไม่ได้support กับอุปกรณ์ smart home หลายๆอย่างรวมถึงอุปกรณ์ที่ต้องใช้บลูทูธเชื่อมต่อหลาย ๆ ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว HomePod mini นะครับรวมถึงทุกอย่างที่ใช้ตัว Bandwidth Ultra เนี่ยก็จะหายไปจาก iPhone สิบหก อี ทั้งหมดเลย รวมถึง AirTag ด้วยนะอ่าไม่รองรับ Friend Network Technology ด้วย ตัวเนี้ยเป็นภาษาที่ต้องการแต่ละอุปกรณ์ smart home หลาย ๆ ตัวนะครับก็คือไม่สามารถควบคุมอุปกรณ์ smart home หลาย ๆ ตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ การล็อกประตู อุปกรณ์ตรวจจับระยะทาง ดังนั้นเนี่ยต้องแน่ใจว่า Wi-Fi เชื่อมต่ออย่างถูกต้องถึงจะใช้งานได้ในระดับหนึ่ง สุดท้ายพอร์ต ยู เอส บี-C นะครับผม พอร์ต ยู เอส บี-C เนี่ยยังเป็น ยู เอส บี สอง อยู่เนาะการทั้งที่เปลี่ยนจาก Lightning เป็น ยู เอส บี-C ให้แล้วเนี่ยก็ถือว่าดีอย่างน้อยเนี่ยเราไม่ต้องพกสาย Lightning ต่างหากแล้ว หลักๆเนี่ยเราก็ใช้แค่สาย ยู เอส บี-C ตัวเดียวก็คือพกไปชาร์จได้ทุกที่ แต่ทีนี้พอมันเป็น ยู เอส บี สอง เนี่ยความเร็วมันก็ยังช้าอยู่ยังไม่สามารถชาร์จเป็น fast charge ได้ ตัว iPhone สิบหก อี นะครับผมไม่รองรับ MagSafe นะครับตกใจมากสำหรับข้อมูลนี้นะก็คือไม่สามารถใช้ MagSafe กับ iPhone สิบหก อี ได้นะครับรวมไปถึงเคสกระเป๋าต่างๆ ที่เป็นรูปแบบ MagSafe นะครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่มาพร้อมกันอุปกรณ์สอดนิ้วนะครับการชาร์จแบบตั้งหรือ power bank บางประเภทเนี่ยไม่สามารถใช้กับ iPhone สิบหก อี ได้รวมไปถึงเคสนะซิลิโคนต่างๆนะครับพร้อมเคสใสแบบ MagSafe เนี่ยไม่ได้มีออกแบบมาสำหรับ iPhone สิบหก อี ถ้าเราเข้าไปดูที่หน้าเว็บของ Apple ก็จะเห็นว่าเคสซิลิโคนที่ทาง Apple เนี่ยแนะนำสำหรับ iPhone สิบหก อี เนี่ยเป็นเคสซิลิโคนธรรมดาที่ไม่ได้มีวง MagSafe ให้เรานะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone สิบหก รุ่นปกติเนี่ย Apple ก็จะแนะนำทั้งตัวเคสใสแล้วก็เคสซิลิโคนแบบ MagSafe ให้ ดังนั้นแสดงว่าตัว iPhone สิบหก อี เนี่ยก็ไม่ได้รองรับ MagSafe นะครับถือว่าเป็นส่วนที่น่าเสียดายมากๆแต่ถามว่า iPhone สิบหก อี เนี่ยจริงๆแล้วมันชาร์จ Wireless Charger ได้นะ แต่ว่ามันเป็น Wireless Charger ไอ คิว แบบรุ่นเก่ามากๆ ก็คือชาร์จได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับเทียบได้กับรุ่น iPhone สิบเอ็ด ครับขณะที่รุ่น สิบสอง ก็สามารถใช้ Wireless Charger ได้ถึง สิบห้า วัตต์แล้วนะ ผมลองไปส่องอ่า Copperwire หรือแบรนด์อื่นๆ ที่ทำเคสสำหรับมือถือมาใช่ไหมเคสสำหรับ iPhone สิบหก อี สำหรับค่ายอื่นเนี่ยเขาก็พยายามทำให้มันรองรับ MagSafe ได้อยู่ แต่ว่าถึงจะรองรับได้แล้วเนี่ยกำลังไฟที่ชาร์จเนี่ยก็คือจะยังไม่เกิน เจ็ดจุดห้า วัตต์อยู่ดีประมาณนะครับ ใช้เป็น Wi-Fi หก นะครับผมจริงๆ น่าจะเป็น Wi-Fi เจ็ด ได้แล้วนะ แล้วก็ยังได้เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม อยู่นะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้นะสำหรับ iPhone สิบหก อี นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวจินเนี่ยก็คือชอบที่ตัวเครื่องด้านหลังเนาะรู้สึกว่ามันดูเรียบหรูดูดีแล้วก็ผิวสัมผัสดีมากๆเลยนะครับสำหรับจินเนี่ยราคา สองหมื่น นิดๆถามว่าสบายกระเป๋าไหมเอาจริงไม่รู้สึกว่ามันถูกมากมายนะเพราะว่ามันตัดฟังก์ชันต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้งานออกไปเยอะมากๆเลยพอมาดูรายละเอียดจริงๆแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับจินเนี่ยสองหมื่นต้นๆเนี่ยยังถือว่าแพงไปปัจจุบันเนี่ยพอ iPhone สิบหก อี ออกมาแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถหา iPhone รุ่นก่อนหน้านี้ได้เพราะราคาลดลงไปเยอะแล้วก็ประหยัดมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยสิบห้า สิบสี่ สิบสามเนาะโดยเฉพาะ iPhone สิบสามเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกใช่ไหมครับราคาตอนนี้อยู่แค่หมื่นต้นๆเองเนาะเจอมาล่าสุดหรือที่ร้านเนี่ยหน้าร้านไหนยังมีของอยู่ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน อันนี้บอกเลยว่าคุ้มราคามากๆ เพราะว่า iPhone สิบสามเนี่ยถือว่าเป็นสเปคที่ใช้ได้สเปคหนึ่งเลยนะตัวเครื่องก็กำลังโอเค ขนาดพอดีมือแล้วกล้องก็โอเคด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีสีให้เลือกเยอะด้วย อย่างปัจจุบันเนี่ยถ้ายังพอจะหาได้อาจจะเป็นสีขาวกับสีดำแต่ว่าสีอื่นเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะว่า Apple เนี่ยก็เลิกผลิตไปนานนะแต่ถ้าเก่ากว่า iPhone สิบสาม ไปเนี่ยจินก็จะไม่แนะนำแล้วนะครับกลับมาที่ iPhone สิบหก อี ก่อนปัจจุบัน iPhone สิบหก อี ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับก็หลักๆจะมีด้วยกันสองสีนะครับก็คือเป็นสีขาวกับสีดำเนาะถือว่าเป็นสีคลาสสิกเลยแล้วก็เลือกง่าย ถ้าเกิดว่ายอดขายดีกระแสดีอาจจะมีสีอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกตามหลังก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆชอบการอัปเดตตรงไหน หรือชอบอะไรเป็นพิเศษสำหรับ iPhone สิบหก อี เนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจินด้วยสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ